เช้านี้อากาศดีมากนะครับผมจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น หอยจุ๊บแจงของเราได้เกาะเสาไม้เพื่อหนีน้ำทะเลที่สูงขึ้นมองไปเห็นนกนางนวลโชว์ความสง่างามโดยการโฉบไปโฉบมาหาปลากินนะครับ ภารกิจของเราวันนี้พายเรือเข้าป่าเพื่อที่จะไปหาต้นโกงกางของเราเพื่อที่จะมาทำโปรเจกต์ของเรานะครับ มองไปมองมาเห็นรากโกงกางต้นนี้สวยงามจริงๆนะครับ คุณยายบทของเรา บอกว่าพายมาบ่อยๆนะต้นไม้ที่นี่สวยจังเลย โอ้โห มองซ้ายมองขวารากอากาศของต้นโกงกาง สวยจริงๆนะครับผมบรรยากาศของเรา ในป่าโกงกาง มองจากมุมนี้คุณยายบท ช่างมีเสน่ห์และสวยจริงๆนะครับ เรือลำนี้โหมีเสน่ห์จริงๆ สวยมากเลยครับ คุณยายบทของเรา เรามาเริ่มภารกิจตามหาต้นโกงกางของเราเลยดีฝ่ารากอากาศที่โชว์อยู่นี่สวยจริงๆ และก็เปลือกของต้นโกงกางที่เราต้องการก็พอสมควรแล้วนะครับ ได้เวลากลับบ้านพอดีเราพายเรือกลับบ้านกันดีฟ้านะครับ โอ้คุณลุงหาปลาบอกว่าเข้ามาทำไมไอ้หนุ่ม อ๋อเข้ามาพายเรือเล่นครับผมโอ้โหนกนางนวลได้มาส่งเราตอนกลับบ้านด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ